ที่นี่บ้านไม้รูดนะครับ จังหวัดตราดนู่นรถจอดอยู่นู่นนะครับเพราะว่า ร้านอาหาร หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ แหล่งท่องเที่ยวมันอยู่ข้างคลองอันนี้ครับ น่าจะคลอง ไม้รูดหรือเปล่า ครับอยู่คลองนี้เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูบนสะพานนะ นี่นะครับเนี่ยที่เดเดกำลังเดินไปนะพาเด็กๆเดินไปร้านอาหาร แต่นี่นะครับคลองเขาเป็นแบบนี้ นะครับ คลองเขาเป็นแบบนี้นะ ครับ ที่นี่ไม้รูด นะครับ เรือประมงนั้น พ้นโค้งนี้ไปก็เป็นทะเลเลยนะครับ เดินเข้ามาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมคลองบ้านไม้รูดเลยนะ สะพานปูนเหมือนทางทางปทุมธานีเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> เป็นสะพานปูนแล้วก็ เป็นบ้านเป็นบ้านนะครับ สวยนะมันวิวมันสวยนะ นี่ขึ้นมาแล้วได้ปลา โอ้ได้ปูได้ปลามาแล้ว
แต่ครั้งนี้เขาเขาขายจริงเหรอ
ก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าร้านอาหารอยู่สุดปลายสะพานน่ะ <laughs> ก็เดินไปเรื่อยๆ โอ้บ้านก็มีสวยๆนะครับเดินดูบ้านดูเรือ ดูปูดูอะไรมาเรื่อยเปื่อยนะครับก็สวยดีนะก็เดินมาได้สักพักแล้ว โอ้โห กังอย่างบิ๊ก
จ้ะไม่ได้เข้าตรงใต้นะ ของทางพยอมมันไม่มีทางลัดจ้ะรถมันเข้ามาได้ โอ้ จ้ะ
มาถึงแล้วครับร้านป้านาลุงปาน มาถึงแล้วนะครับตรงข้ามกับบ้านกำนันโฮมสเตย์พอดีนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ตรงกับบ้านกำนันโฮมสเตย์พอดีนะ เดเดเขานั่งร้านอาหารกันแล้วผมพาเดินไปให้สุดเลย พอเลยตรงนี้ไปนิดเดียวก็เป็นทะเลเลยนะครับเห็นไหม <coughs> โอ้โห บ้านทองคำแท้นี่คือบ้าน หลังสุดท้ายนะครับ แล้วก็ เป็นคนบริจาคถนนคอนกรีตด้วยนะสุดทางเลยนะครับ เห็นไหมออกมาทะเลเลยนะ บ้านไม้รูดนะครับ นะ สุดทางเลยนะ เข้าไปก็เป็นชุมชนชาวประมงนะครับ นะ เข้าไปก็เป็นชุมชนชาวประมงนะครับบ้านกำนันก็อยู่ฝั่งนู้น นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านอาหารนะครับที่เรา ที่เราจะมาทานกันวันนี้นะครับ นี่ตกได้ปลาแล้ว โอ้ ปลาอะไรเขาเรียก
ปลาใบหนุน
ฮะ
ปลาใบหนุน
ปลาใบอะไรนะ
ใบหนุน
ใบหม่อน
ใบหนุนครับ
ฮะ
ใบหนุน
ใบเหมือง
ใบหนุน
ใบงุง
ใบหนุน
อ๋อ ใบหนุน ปลาใบขนุน ใบหนุน อืม เก่งมาก เก่งมาก ฝั่งทางก็จะมีซอยนะครับ มีซอยลัดไปลัดไปก็ไปออก อ่า ไม้รูดรีสอร์ทได้ไปออกวัดได้อะไรครับรถมาจอดก็ได้นะ แต่ถ้าจะเดินเข้ามาก็ประมาณหกร้อยเมตรนะครับ ป้านาบอกนะเมื่อกี้ที่ร้านอาหารบอกนะว่าประมาณหกร้อยเมตร ชาวประมงถ้าเดินมาเขาก็จะทำกิจกรรมของเขานะครับ มีทั้งปอกกั้งกั้งเยอะมากตัวใหญ่ด้วย แล้วก็อะไรทำเหยื่อเอาปลาใส่ถุงใส่ตะข่ายน้อยๆทำเหยื่อไปล่อปูนะครับ แล้วก็ทำปลาคล้ายๆปลาเข็มยาวๆไม่รู้ปลาอะไรก็ไม่รู้ มีหลายปลานะครับ แล้วก็เนี่ยก็จะเห็นชาวประมงเขาก็จะมีกิจกรรมของเขาทำอะไรของเขาครับนี่ก็จะเป็นซอยนะ เข้าไปเป็นบ้านเป็นอะไรนะครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะ นี่เรียกว่ามากินถึงแหล่งนะครับ ร้านอาหารที่ผมเห็นมีสามร้านนะเนี่ยร้านสุดท้ายคือต้มยำทะเลอ่าป้านาลุงปานี่แหละครับ ที่คนเขาบอกว่าให้มากินร้านนี้กัน แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานั้นก็มีอาหารเยอะนะหลากหลายอยู่ต้นสะพานเลย และกลางสะพานมีอาหารตามสั่งอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูเมนูกันสิมีอะไรมั่งหืมกั้ง
สั่งแล้ว
จอกั้งนี่น่าจะเด็ดนะ ไม่เคยได้ยินที่ไหน สั่งหรือยังแม่แม่ต้องสั่งแล้วว่าแล้ว สั่งเลยสั่งอะไรพ่อกินนั่นแหละ
เอ้า
ราคาก็ไม่แรงนะครับนะราคาไม่แรง
เขาเขาสั่งอาหารเนี่ยพ่อสั่งอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้นะครับ